โอ้
แล้วสิแทงลง ได้เห็นเป็นหลวง
ให้เขาเสียสมาธิเนาะ น่าเห็นบ่อุ้ย
อุ้ยเราบอก
อุ้ยลงเฉย มาลงค่ะมาลงค่ะ
แม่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 จะขึ้นที่โดน
ขาลงค่ะขาลงค่ะขาลงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นี่เลยนะคะ วันนี้เราก็พา ทีมงานมาพักพูลวิลล่าพี่น้องค่ะ เพราะว่ามีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งโต๊ะพูลมีทั้งอะไรนะคะ วันนี้เราจะปิ้งย่างเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ นี่พี่น้อง พี่ลุยจะนอนห้องนี้นะ เอาเอียงคือง่อนกันคือง่อนกัน
ได้
นะ
ได้กันไปนอนคืน
เป็นอย่างคือง่อนกัน ฮะ
ผู้ใดจะได้นอนหนาคาราโอเกะนะคืนนี้
เอ๊ะเป็นเขิน
ว้ายว่าทำไม
ว่าบัตรประชาชนของผู้ใดก็ได้
เป็นอย่างคือง่อนกันงง
อ่า
พี่แฟนแล้วมัน
ว่ามึงนอนใส่
จากมูนอนก็
เลิศ
เอ้าว่าบัตร
เนี่ยมัน
ใครมีบัตรเอาไหมว่าเลยนะ
เดี๋ยวไปถ่ายหม้อไฟด้วยกันเด้อเพราะว่าไฟเขาจำกัดร้อยหน่วยลูก มาถ่ายข้างหน้าด้วยกัน
แต่ร้อยหน่วยถ้าเกินแล้วเขาก็คิดตังค์เราอยู่
เกินอยู่บ้านนี้เกินนะเมื่อกี้สองคืนก็เกินไปสี่สิบหน่วย
ไอ้เพิ่นแท้บัตรนะนะ
แม่
นี่นะคะ อุ้ย ตกใจหมดเลย นอนห้องนู้น อันนี้หนูนอนกับใคร อ๋อ
ไม่ตรงนั้นเลยจ้ะ ไอ้เจ๊น่ะไอ้ตัวนี้มันจะรวมรวมเลยขยับเอาแต่ว่ามันดังทุกตัว
ถ้าพี่น้องมันก็จะมีสระว่ายน้ำ มี โต๊ะพูที่ปิ้งย่าง
มือแรงเจ้าก็สิบ่ยางอ้อมตัวพูดติแม่
เออ อาสิแท่งผู้อยู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปใส่ดอก
ผู้ใดอยากเล่นน้ำก็เล่นติ บรรยากาศฟีเวอร์
ฟีเวอร์
เอามีเครื่องซักผ้า
พาไปดูหน่อย ภาพไป
นี่นะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันสองวันสามวันพี่น้องมื้อแรกนี้นะคะ ก็จะมีไฟยังมื้อแรกก็จะมีไฟนะคะ รอบสระแล้วก็มีห่วงยางให้ด้วยแบบนั่งแบบชิลๆนะคะแต่ว่ามันสระน่าจะลึกประมาณสองเมตรได้มั้งเนี่ยเมตรเมตรแปดสิบนะประมาณนั้นพี่น้องมีหม่องสไลด์เด็กหน่อยลงน้ำนะคะ อันนี้ผู้ใหญ่เล่นได้คูเตอร์เล่นได้ ไปยังคะ ไปนอนข้างบนเหรอ
ห้องสวีทค่ะ
อุ้ยห้องสวีทคู่กินคู่
Luxury Love
ค่ะ คู่กินคู่ใหม่เหรอ คู่กินคู่ใหม่นะคะ บรรยากาศก็คือแบบ
ไปกับผัวอยู่
ฉ่ำมาก
ไปเป็นบ้านอยู่นั่นไป
สวน
โอ้โหมีอีกหลังนึงนะคะ
อย่างสักอย่างเนี่ย
นี่ก็คือมาเสาที่รักนักบ่ไหวค่ะ
บรรยากาศก็คือแบบ fever โอ้ย
นี่เห็นเสามันสูงบ่
ยังไงยังไงเราก็ <laughs> เซ่ละบอเซ่ละบอ บรรยากาศ fever ข่อยบ่ขออยู่ข้างบนนี่ก็แล้วกัน เวลาเมามากขึ้นยากเว้ย บรรยากาศแบบได้มาก
อีหยังเราจะไปซื้อของงามเลย
แบบเลิศ
แต่คนว่า
อันนี้มันมีกี่ห้องนี่ มันเป็นห้องเดียวเหรอคะพี่เอ เป็นห้องเดียวเหรอเจ๊ เปิดแอร์เราบ่อ้วน
แล้วเพิ่งเปิด
เปิดแล้วหนิงตะวันฮ้อนฮ้อนหนิงเอ้ย
อ๋อ
แต่มันเอตัวใหญ่อยู่
ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เพราะพรุ่งนี้ถ้าแบบแดดออกก็คือเย็นมาก
ไม่เป็นไรเราแบบว่าอยากได้สีผิวสีแทน
โอ้
เจ้าบกอยู่ขอ
แทนบ่ท่านบ่
เห็นฝรั่งเขามาไหมเขายังอยากได้สีแทนเลย
โอ๊ยประตูก็จะเป็นอยากออกมานำคน
มันก็อีหนึ่งบริโนอนดอกหมดแรงเพราะว่า
แล้วอีหนึ่งเขาใส่สูทนอนบัด
ตัวสีฟ้าหาว่าข่อยสูง
เออ
สูทนอน
ก็แทงจนมือแตกอ่ะเนาะ
นอนทำไมใส่ชุดนอนน่ะ
น้องใส่ชุดนอนแล้วหนึ่ง
ผู้ใดล่ะ
น้ำตาล
มันทำไม
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนจุดนอนแล้ว
น้ำตาลเปลี่ยนชุดนอนเลย
นะคะ
ชุดนอนกับไปซื้อของได้มัน
fever เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะออกไปซื้อของนะคะ
ชุดนอนเขาไปซื้อของ นั่นดิข้างทะเล
บรรยากาศก็คือได้มาก
นั่นทะเลยวน
อ๋อ นี่นะคะ ทะเลก็ใกล้ๆบ้านเรานะคะ ออกไปนี่เจอทะเลเลยนะคะ
ได้อยู่เดี๋ยวเขาจะไปซื้อของย่ำไหน เขาจะไปซื้อแล้วกินย่ำไหน
รับได้บัตร
โอ้
รับค่าประตู
ย กะสิอยากนอนตัว
เออ
ไม่ขอพูดแล้วกัน
แฟนงอนมาสุดทางเหลือแต่ไม่ตีรถกลับลำลูกกาเนาะ แม่แล้วเจ้าไปต่อผู้ลูกอยู่ในรถดิตี้เหลือแต่ยีโค้งกลับแล้วมึงเอาเราคอยจีลงไหนนี่ ก็สิบ่ได้สไลด์ลงบ่
นี่สภาพมันเป็นโรครถซาซ่าเนาะ มันงั้นหรอ
อืม อืมงอนเมียมีแต่ผู้งอนพญาโอดก็ถือเมียงอนอยู่หั่น
งอนหยัง
หอม
งอนหยังอยู่อ่ะ
บ่รู้คือกัน <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศอยู่บ้านพูลวิลล่าใหม่นะจ๊ะแบบเลิศช่ำๆ
แล้วนะลุงนะลุงล่ะ
อืม
หายแล้วนั่น
นี่มันบอมันหย่านดากมันบอลงขา
อู้อย่าว่าบ่ลงดอกคุกปะนึง โอ้
ไม่ได้จมน้อยปานนั้นค่ะว่าจะไปเปลี่ยนใจ
เบ ย
ตามมาติดๆครับลุงเกียรติครับ
ผมมาตั้งลูกไว้
บอบอบอ
เอาคนมาทำมัน
สายตาเอียง
เอ้ ย
เล่นทางหนึ่งมันไปลงทางหนึ่งติ
โลกกิโลเขียวเกียน
แม่
โอ้
แม่ เอามันก็สีหงอก แม่ยุ้ยสีดำกับเกียงนี่เลย
โอ้ย
เอา มันก็สีหงอกแบบนี้เลย
เอามันอยู่นอกเนาะ เฮาสิเฮ็ดเอาห้องกระจกไว้ประทางเฮ็ด
โอ้ยอดปวด
ยังหรอ
น้องยุ้ยสู้สู้
โอ้ยมันบ่มีอย่างนั้นบ่
มีมีมันอยู่ทางนั้น
แย่บอลลูนแย่บอลลูนแย่นี่
บ่ก็สิเอาลูกเขียว
บ้าเลียดไหม
ไปถ่ายไว้บนของเสาไฟ
ปิ้ว
เออ
เบย อีพ่อเจ้าแพ้อีแม่แพ้
โอ้ยหน่อยนิดเดียว มาดูว่าใครจะชนะค่ะ
นี่ แฟนเพิ่นแข่งกัน
แก่แล้ว
สีม่วงพี่ยุ้ย
บอ
สีแดงค่ะ
หมอกมาทำมันแค่แบบ
โอ้ยกับมือลงข้างทาง โอ้ค่ะนั่นแม่แต่คนเงียบเห็นเล่าคักเนาะนั่น
สวยมาก
บอลงค่ะ
นี่
เห็นไหม บอกแล้วค่ะไม่ลงค่ะ
นี่หน่วยเนี้ยแหละ
หน่วยนี้เลย
วิบอลงเดีย
ลง
บอลง
แม่เก่ง
น่ะเห็นไหม
เบ ย
อุ้ยอันนี้ก็ลงแม่
เกดแม่ฉันจะชนะแล้ว
ลง นั่น
อู้อู้อู้แม่ลง
ลงอีหลี
อ๋อ
จอป่านนาทีได้กับลงค่ะต่อไป
โอ้
จะสุดแทงลง ได้เห็นเป็นหลวงสนุก
ให้เขาเสียสมาธิเนาะ
เฮ้
น่าเห็นบ่
อุ้ยเราเราอุ้ย
ยอุ้ยนั่น
อุ้ยลงเฉย ฟองดาบใส่ค่ะ
โอ้ตัวอุ่นของคนใหญ่
ฟองดาบใส่ค่ะ
บลง
ลูกป่องเนาะ
บอลงค่ะ
อุ้ยแม่เขาคือจะจอปากไว้ดีแท้ จึงจึงจึง
มดโต๊ะพอดีกู
น่ะ
นี่
เห็นไหม อือหือหือ อือหือ เกี่ยวขาเลย แม่ อุ้ย
โอ้ยมาเสียวลงหูหุ่นได้ยัง
โอ้ ย
อุ้ย
เงินนี่ก็บ่ลง
เจ้าซีโร่หู้ใด
บ่ลง ก็สิเอาลงหูนี่
กันกัน
มาลงค่ะมาลงค่ะ
แม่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 กับเพื่อนที่โดนกัน
ขาลงค่ะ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  ชนะค่ะ
ก็ดีโดนกันแต่ว่าตั้งลูกเอาลูกมาตั้งเนี่ย
ความสวยเนาะความสวย
เกตมาเนี่ย
โอเคนี่หนูชนะค่ะ
ป้าเลิกอยู่ด้วยนี่